สวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะแม่หญิงเซนเซมาชวนทุกคนฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวันที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง แต่ขอเน้นว่าเป็นภาษาพูดยังไงควรระมัดระวังในการใช้งานนะคะわからないไม่เข้าใจ อันนี้นะคะเราจะต้องปรับโทนเสียงส่วนใหญ่คำว่าไม่เข้าใจเนี่ยมันก็จะเป็นแบบหงุดหงิดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดพูดดีๆ คนอื่นเขาก็จะบอกเราดีๆわからないปรับโทนเสียงกันดูนะคะわからなくてもいいですไม่ต้องเข้าใจก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นคำพูดที่คนสนิทคนที่เราสนิทกันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนเนาะไม่ต้องรู้ก็ได้หรอกอะไรเงี้ย ไม่ต้องเข้าใจก็ได้หรอกนะอะไรเงี้ย พูดเบาๆ ซอฟๆ คนฟังก็จะได้รู้สึกไม่ต้องรู้ก็ได้ก็จะได้ไม่อยากรู้ต่อ本当にわからないのอันนี้นี่ก็จะแบบว่าคนที่ถูกถามประโยคนี้จะแบบหงุดหงิดเนาะ แต่เขาก็อาจจะถามแบบด้วยความที่แบบไม่รู้จริงๆหรอ อันนี้ถามแบบไม่ได้คิดอะไร知らんぷりしないでกรุณาอย่าทำเป็นไม่รู้สิ อันนี้แบบคู่สนทนาก็แบบนี่แสดงว่าเธอรู้แต่เธอทำเป็นไม่รู้ใช่ไหม彼のことを知ってるのพูดช้าๆนะ彼のことを知ってるのรู้จักเขาด้วยเหรอ นี่เป็นภาษาพูด เวลาเราไปกับเพื่อนแล้วเห็นเพื่อนทำท่าทางเหมือนรู้จักเลิ่กลั่กอะไรเงี้ย全然知らないですไม่รู้จักเลยคำว่า全然ก็คือไม่เลยเราก็สามารถเปลี่ยนคำกริยาในรูปปฏิเสธเนาะมาวางไว้ด้านหลังคำว่า全然ความหมายก็คือจะเป็นในรูปปฏิเสธนะคะわからなかったらいつでも聞いてねถ้าไม่เข้าใจก็ถามเมื่อไหร่ก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นคำพูดที่อาจจะเป็นรุ่นพี่เตือนรุ่นน้องในที่ทำงานหรือว่าพี่บอกน้องนะคะ ส่วนประโยคนี้เราได้ใช้บ่อยแน่นอนいつもありがとうแม่บอกลูกหรือเพื่อนกันแต่เราอายุมากกว่าเพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นน้องอะไรเงี้ยก็เป็นการขอบคุณเวลาเขาทำอะไรให้เรานะคะ ถัดมาค่ะ知りたくないですไม่อยากรู้แบบ知りたいสมมติเป็นประโยคอยากรู้ใช่ไหมไม่ได้อยากรู้ก็ตอบประโยคนี้ไปเมื่อกี้นะคะ知りたくないし気にしないし全然関係ないですไม่อยากรู้แล้วก็ไม่สนใจ แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยตรงนี้เป็นประโยคที่แบบบอกให้รู้ว่าไม่ต้องบอกอะไรก็ได้ฉันไม่อยากรู้อะไรเลยお金持ちになりたいんですอยากเป็นคนรวยเป็นประโยคที่ไม่ว่าจะภาษาไทยหรือภาษาไหนๆทั่วโลก คนก็อยากจะพูดคำนี้ เอาเป็นว่าประโยคที่หยิบยกมาในวันนี้นะคะ ที่ทางเซนเซคิดแล้วก็เขียนทำออกมาให้ทุกคนได้ฝึกก็ลองไปฝึกดูนะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ